สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆ นี้กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียม ออกให้บริการผสมเทียม โดยใช้น้ำเชื้อ นทพ. ให้บริการกับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบจังหวัดปัตตานีดังนี้ 1. ผสมเทียมโคสายพันธุ์กำแพงแสนจำนวน 1 ตัว 2. ได้ติดตามลูกโคเกิดปีงบประมาณ 2565 สายพันธุ์บราหมันแดง เจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมและอุปกรณ์ผสมเทียมมีความพร้อมในการประชาสัมพันธ์ โดยใช้น้ำเชื้อ นทพ. พ่อพันธุ์โคนำเข้าน้ำเชื้อ 100% ให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น และรักษาโรคโคขั้นต้นให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบและพื้นที่ใกล้เคียง เมื่อได้รับการประสานและร้องขอ ณ สถานีผสมเทียม บ้านแม่ตีนะ ตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี และนี่คือหนึ่งภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ